สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โครงการ IDEO Q Victory นะคะเดี๋ยวไอจะพามาดูห้องแรกเลยค่ะห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้นะคะมีเตียงนะคะสามฟุตครึ่งนะคะแล้วก็มีโต๊ะทำงานนะคะสวยมากเนาะส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะก็จะมีโซฟาเบดนะคะแล้วก็มีมุมจิบกาแฟยามเช้านะคะ นี่วิวดีมากนะคะเห็นรถไฟฟ้าเลยนะคะแต่ว่าไม่มีเสียงดังรบกวนขึ้นมานะคะ นี่ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะจะเป็นห้องนอนนะคะเป็น master bedroom นะคะก็จะมีเตียงให้นะคะมีเอ่อตู้เสื้อผ้านะคะแอร์สามตัวเนาะแล้วก็ลิงก์มาที่ห้องน้ำตรงนี้นะคะ ชื่อ นี่นะคะถ้าใครสนใจห้องนี้นะคะสามารถติดต่อได้เลยนะคะห้องนี้ราคาไม่แพงนะคะและสวยมากด้วยส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นห้องครัว นะคะชื่อมีเตาไฟฟ้าเครื่องดูดควันนะคะมีเครื่องซักผ้าให้นะคะแล้วก็สามารถอบผ้าได้ด้วยนะคะทั้งซักทั้งอบไม่ต้องตากเลยนะคะถ้าใครสนใจห้องนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ